จะบอก
คนแล้วค่ะตอนนี้
นี่ไงบอกแล้วว่าไม่
ไม่มีอะไรจะบอก
ยังยัดน้องมันอีกได้
โมคิวค่ะ
นายก พูดไม่ออก มีพูดไม่ออก
ไม่เป็นไรเพราะเราปรึกษาเรื่องนี้มาก่อน
ฮะ
ปรึกษากันมาแล้วปรึกษากันมาแล้วเนอะเรื่องเนี้ยเออใช่
เอาเหรอ ก็แทนที่
นั่นนะคะ นั่นน่ะคนข้างหลังอะ
เอาซีนสำคัญแบบนี้มาถ่ายก่อน ไปเอาซีนอะไรก็ไม่รู้ไปถ่ายข้างในบ้านโอ้
เขาเสร็จกว่า2 ทุ่มอีก
บอลมีไปยืนทำอะไร
เจอเลยยังคะ
พร้อมครับฝนมาฮะ ฝากโทรศัพท์หน่อยพี่
เจอเลยยังคะ
4 3 2
เป็นไงรออะไรตอนนี้รออะไรบอกด้วย
พี่หมู
อ๋อ
เหมือนโดนมากดดันยังไงไม่รู้
รอกูอยู่เหรอ
เหมือนมา เมื่อกี้พี่ถ่ายวิดีโอไว้ด้วย